สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรคำนวณสองตัวล่างแบบปักหลักที่สองชุดนะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะมีแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นสถิติที่สูตรเข้าล่างมาสามงวดติดนะครับในงวดแรกที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้คือในงวดที่ออกสี่สามนั่นครับมาดูกันครับหลักสิบล่างนะครับในงวดแรกนะครับ คำนวณได้ตัวเด่น สี่กับเจ็ดนะเด่นสิบล่างสี่กับเจ็ด ส่วนหน่วยล่างเด่นตัวเดียวคือสาม นำทั้งสองสูตรที่เดินดีเนาะจับประกบ คู่ชุด ซึ่งจะได้ ชุดเด่น นะที่สองชุดนี้คือจะมีชุดสี่ สาม กับเจ็ด สามนะครับ สี่ สามกับเจ็ด สามซึ่งจะมีมาหนึ่งชุดตรงนะครับในงวดแรกนะที่ผมทำสี่ไว้คือในงวดเดียวสี่ สามนี่ครับ ชุดที่เข้าจะเป็นชุดนี้ ที่ได้สี่ สามนะครับ ก็จะมีมาตรงๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบตรงเนาะเพราะว่าทั้งสองสูตรเป็นแบบปักหลักนะสูตรแรกจะเป็นสูตร ปักหลักสิบส่วนสูตรที่สองปักหลักหน่วยนะครับ เด่นแค่นี้นะครับสองชุดนะครับเด่นสองชุดตรง ย้ำสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่นะครับ ในงวดนี้นะผมก็จะมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่แล้วนะครับสูตรเก่าในงวดที่แล้วหลุดนะครับจากที่มันเข้ามาเนาะหลายงวดครับก็หลุดงวดที่แล้วนะที่ออกเจ็ดแปดนะครับอ่านี่คือจะเป็นสูตรใหม่เนาะถัดมาครับในงวดที่สองหลักสิบล่างเด่นสี่กับเจ็ด นะครับส่วนหลักหน่วยล่างเด่นเก้าตัวเดียวเนาะ นำทั้งสองสูตรนะที่เดินดีนะจับประกบคู่ชุด ก็จะเด่นที่สองชุดนี้ครับมีชุด สี่ เก้ากับเจ็ด เก้าเนาะถ้าจะสี่ สามเลขออกเจ็ด เก้าก็เข้าที่ชุดนี้ครับ ตรงๆเลยนะ ถูกเป็นสองงวดนะครับ งวดที่สองออกเจ็ด เก้าครับ อ่าถูกสองงวดถัดมางวดที่สาม นะครับหลักสิบล่างมาดูกันครับเด่นเจ็ดกับศูนย์ส่วนหลักหน่วยล่างเด่นแปดตัวเดียวเนาะนำทั้งสองสูตรที่ ที่เด่นเนาะ จับประกบ ได้สองชุดนะ ชุดแรกจะเป็นชุดเจ็ด แปดส่วนชุดที่สองเด่น ศูนย์ แปดนะครับ ชุดที่เข้าจะเป็นชุดนี้ชุดแรกครับ เจ็ด แปดเนาะเข้าตรงๆถูกสามงวดติดนะครับถูกเป็นสามงวดติดนะครับอันนี้คือสถิติที่สูตรเข้ามาเนาะก็เป็นสูตร นะครับสองตัวล่างนะเด่น เด่นสองชุดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ส่วนที่มาของตัวเลขนะครับ มาดูนะครับ เข้ามาแปดงวดแบบนี้ตรงๆจริงหรือเปล่าเนาะ เรามาลองคำนวณเทียบ ดูครับ มาดูนะครับตั้งแต่ในงวดแรกนะที่สูตรเข้าเนาะ คือในงวดที่สี่สามนะครับ เรามาดูกันครับสูตรแรกเป็นสูตรหา เลขเด่นสิบล่างจะเป็นแบบสองตัวครับเด่น สี่ เจ็ดในงวดแรกเนาะเด่นสิบ สิบล่างเนาะเด่นสิบล่างเป็นสี่กับเจ็ดนะครับ วิธีคิดสูตร นะครับเด่นสิบล่างใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกด้วยตำแหน่งหลักพัน นะครับ บวกด้วยตำแหน่งหลักสิบบนบวกกันสองครั้งบวกตำแหน่งสิบล่างบวกด้วยสามคงที่อีกครั้ง สองบวกเจ็ด เป็นเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด บวกสามคงที่ สิบสี่อันนี้คือสูตรเด่นสิบล่างเด่นเจ็ดอ่าสี่กับเจ็ดเนาะ สี่นับเพิ่มไปสามเป็นเจ็ดถูกไหมครับฉะนั้นได้ตัวเด่นคือสี่ เจ็ด ต่อมาครับ หลักหน่วย นะเด่นหน่วยล่างสูตรที่สองตัวเดียวนะครับ วิธีคิดสูตรนี้ใช้ตำแหน่งหลักหมื่น มาบวกที่หลักหน่วยบน ศูนย์บวกสาม เท่ากับสามอันนี้คือ หลักหน่วยล่างเด่นตัวเดียวที่ได้คือสามนำทั้งสองสูตรที่เดินดีเนาะจับประกบ ซึ่งจะได้ ชุดเด่นล่างนะที่สองชุดนี้ก็จะเป็นชุดสี่ สามกับ ชุดเจ็ด สาม เลขที่ออกถ้าจะศูนย์ เก้าออกสี่ สาม ออกสี่ สามก็เข้าที่ชุดนี้ชุดเด่นชุดแรกนะครับเนี่ยชุดแรกเลยนะ ออกสี่ สามตรงๆครับ จะมีมาแบบนี้นะครับ ถัดมาดูครับ งวดที่สอง ในงวดที่สองครับหลักสิบล่างเด่นสี่ เจ็ดจริงไหมส่วนหลักหน่วยล่างเด่นเก้าตัวเดียวมาดูวิธีคิดกันครับ วิธีคิดสูตรหลักสิบล่างนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้ง นะครับบวกด้วยตำแหน่งหลักพันนะ บวกด้วยตำแหน่งหลักสิบบนบวกกันสองครั้งบวกด้วยตำแหน่งหลักสิบล่างแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ดบวกสามคงที่ยี่สิบสี่เนาะ นับเพิ่มไปสามแต้ม นะนับเพิ่มไปสามแต้มเป็นเจ็ดเด่นสี่ เจ็ดนี่คือตัวเด่นสิบล่างในงวดที่สองเด่นสี่ เจ็ดนะครับ ถัดมาครับหลักหน่วยล่างเด่นตัวเดียวเนาะเด่นเก้านะครับจริงไหมนำหลักหมื่นบวกด้วยหลัก หน่วยบนนะสองหลักนี้บวกกันได้เลยครับสี่บวกห้าเป็นเก้า ได้เก้าครับหลักหน่วยล่างนำทั้งสองสูตรนะจับประกบ นะชุดเด่นล่างครับได้สองชุดนี้คือชุดสี่ เก้ากับชุดเจ็ด เก้า มาดูเลขที่ออกตั้งแต่สี่สามซึ่งเลขที่ออกคือเจ็ดเก้าครับ ออกเจ็ดเก้าเนาะก็เข้าที่ชุดที่สองนะเข้าชุดที่สอง นี่ครับจะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ ถูกเป็นสองงวดครับ ต่อมานะครับงวดที่สามที่ผ่านมานะครับงวดที่สาม นะครับหลักสิบล่างเด่นเจ็ดกับศูนย์ส่วนหลักหน่วยล่างเด่นแปดตัวเดียวจริงไหมมาดูครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่หลักสิบล่างนะที่ได้ ตัวเด่นคือเจ็ดศูนย์นะครับวิธีคิดสูตรนี้เนาะ นำตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกด้วยตำแหน่งหลักพันหลักสิบบนบวกกันสองครั้งครับบวกด้วยสิบล่างแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสามคงที่เท่ากับสิบเจ็ด ได้ตัวแรกคือเจ็ดทีนี้นับเพิ่มไปสามแต้ม เป็นศูนย์อันนี้คือหลักสิบล่างครับ ที่ได้ในงวดที่สาม นะครับเด่นเจ็ดศูนย์ถัดมาครับหลักหน่วยล่างนะนำตำแหน่งหลักหมื่นไว้หลักหน่วยบน ห้าบวกสาม สองเลขนี้นำมาบวกกันได้เลยครับเท่ากับแปดครับ ทีนี้เราก็จับประกบทั้งสองสูตร นะเด่นสองชุดนี้ครับเด่นเจ็ดแปดกับเด่นศูนย์แปด เลขที่ออกคือเจ็ดแปดครับเลขออกเจ็ดแปดก็เข้าที่ชุดแรกครับ นี่ชุดแรกที่ได้ชุดเจ็ดแปดเนาะก็เข้าตรงๆ ถูกเป็นสามงวดครับ งวดนี้ก็จะเป็น อ่างวดที่สี่ นะครับงวดที่สี่ที่ผมจะมาแบ่งปันสูตรนี้ให้ดูกันนะก็เป็นแนวทางนะครับเด่นล่างนะครับจะเป็นแบบสองชุดนะครับที่น่าลุ้นนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ เรามา ลองคำนวณดูครับสิบหน่วยล่างงวดนี้จะเป็นตัวไหนเนาะ เริ่มที่สูตรแรกเป็นสูตรหาหลักสิบล่างจะเป็นแบบสองตัว วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกด้วยตำแหน่งหลักพัน นะครับบวกด้วยตำแหน่งหลักสิบบนบวกกันสองครั้งบวกด้วยสิบล่างบวกด้วยสามคงที่ครับแปดบวกเจ็ด สิบห้าบวกสี่ สิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ด ยี่สิบหกบวกสามคงที่ยี่สิบเก้าได้ตัวแรกคือเก้า นับบวกไปสามแต้มเนาะเป็นสองเด่นเก้าสองที่หลักสิบล่างครับงวดนี้หลักสิบล่างครับเด่นเก้าสองถัดมาครับหลักหน่วยล่างจะเป็นตัวไหนนะครับมาดูกันครับก็คือนำหลัก หมื่นนะมาบวกที่หลักหน่วยบนนะนำสองหลักนี้บวกกันได้เลยครับ นำเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้านะครับ ได้ห้าครับนี่คือหน่วยล่าง เราก็นำทั้งสองสูตรนะจับประกบ ชุดเด่นนะชุดเด่นล่างก็จะเป็นชุด เก้าห้าที่เด่นล่างเนาะจะเป็นชุดสองห้าครับก็จะเด่นอยู่ที่สองชุดนี้ครับ จะเข้าต่อเป็นงวดที่สี่ไหมก็ลองนำไป พิจารณาดูนะครับ จากที่สูตรนะเข้ามาสาม สามงวดติดนะครับสามงวดติดเข้ามาแล้วสามงวดติดแบบตรงๆเลยนะครับ วันนี้ครับ อ่าทำได้ อ่าเก้าห้ากับ สองห้านะครับ เป็นสูตรคำนวณล่างนะครับมาล่างอย่างเดียวเนาะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็คิดอย่างไรกับสูตรนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจนะจัดไปเนาะ เป็นแนวทาง นี่คือแนวทางนะครับ สองตัวล่างเป็นสูตรใหม่นะสูตรใหม่พวกนี้นะผมเพิ่งมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับ ถ้าถูกใจสูตรอันนี้แคปไว้ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตร สองตัวล่างเด่นสองชุดนะวันนี้ทำได้เก้าห้า สองห้านะครับเก้าห้ากับสองห้า นะครับ จะเข้าต่อเป็นงวดที่สี่ไหมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อ่ะ ก็สถิติสูตรนี้เนาะมันก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ วันนี้ครับ เก้าห้ากับสองห้า คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตร ทางเลขล่างเนาะเลขล่างงวดที่แล้วนะได้เจ็ด แปด เก้า สี่ก็เข้าสองตัว นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบเก้าครับสูตรนี้ทำได้ห้า หก เจ็ด สองก็เน้นไปที่เจ็ดกับสองคาดว่ามันน่าจะมีมาหนึ่งตัวเนาะเจ็ดกับสองนะครับเจ็ดกับสองในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน นะครับน่าลุ้นเนาะเจ็ดกับสองงวดนี้เป็นเลขติดล่างนะครับถ้าเราเทียบกันสูตรนี้ นะสูตรสองตัวล่างที่ ที่เป็นสูตรใหม่สูตรนี้นะครับได้เก้าห้ากับสองห้าเนาะก็ชนที่สองกับห้า นะสองสูตรชนที่สองกับห้านะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นชุดเด่นล่างที่น่าลุ้นนะทั้งสองสูตรทั้งสองชุดเลยนะครับ อ่ะก็ จะประมาณนี้นี่คือแนวทางนะครับเลขล่างเนาะ ทำได้แบบนี้ นะครับ ก็ อ่ะ เรานำไปวิเคราะห์ดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับที่ ทำได้เก้าห้ากับสองห้านะครับ ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่ะ อ่ะข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ